เออเต็มเต็ม ขอให้เปิดมาเถอะนะนะครับ มาตอนไทยจ่อไปหัวมันแล้ว เออก็คิดดูสิ แค่ไปประชุมเนี่ยถามหน่อยประชุมไปอะไร นะ พอประชุมออกมาประกาศบอกว่ายังไม่ได้คุยอะไรกันมากมายยังยังสรุปอะไรไม่ได้ แอดดูแล้วว่ายังไงงานนี้ก็ล้มเหลวการประชุมเนี่ยล้มเหลว เอาจริงๆ เพราะว่ามันไม่คุยไง เออมันไม่คุยคือจะให้ยอมมันอย่างเดียวอ่ะถามหน่อยนะครับ คือที่ไทยไม่กล้าหือไม่กล้าอือก็เพราะอะไรเพราะผู้นำ เพราะระดับใหญ่เนี่ย นะ คือ เขมรเนี่ยกุมความลับของไทยของ ผู้บริหารของเราเนี่ยกุมความลับเอาไว้ อ่าเขาถึงไม่กล้าหือทำไมทำไมผู้นำเราไม่กล้าพูดอะไรเลยอ่าสังเกตดูไหมไม่พูด พยายามพยายามอลุ่มอล่วยเขาพยายามจะพูดดีกับเขาพยายามนู้นนะแต่ดูจากมันทำเป็นไงมันไม่เคยพูดดีกับเราเลยนะ <laughs> ไม่มี เรานี่พยายามตะล่อมกับมันพยายามจะน้าวโน้มจิตใจให้มันดีๆคุยดีๆกับมันอ่ะ เออพยายามจะให้มันมีแต่มันเป็นยังไง เออมันไม่เอาอย่างเดียวโอ้โหมันขึงขังนะครับออกกฎออกอะไรมาทุกอย่าง เออนะเพราะอะไรนะ มันถือว่ามันถือไพ่เหนือกว่าเพราะอะไร ก็มีคนไปอยู่ฝั่งมันเยอะไงคนที่ผิดกฎหมาย เออไปทำผิดกฎหมายกับมันเยอะแล้วก็ เล่นการพนันเขาบอกว่าโอ้โห นักการเมืองทั้งนั้นไปเล่นการพนันอย่างเงี้ย แล้วก็เอาเงินไปเก็บไว้อยู่ที่เขมรเนี่ย นะ เยอะแยะนะคนผิดเนี่ยอยู่ในนั้นทั้งนั้นเลย เอฟ ซี ก็บอกแล้วว่าคนที่นี่เนี่ยมัน เมืองนี้นะบอกตรงๆว่าที่นู่นเขาพูดง่ายๆว่าทั่วโลกเขารู้กันดีนะว่านี่ เป็นประเทศที่ก่ออาชญากรรมเยอะที่สุด เห็นไหมล่ะ สวัสดีบับเบิลบีด้วยนะครับ ชัดเจนไหม เพราะฉะนั้นคุยไปก็มีประโยชน์คุยไปนี่เสียเวลาเปล่าๆเสียงบประมาณนะเอาพูดง่ายๆก็เขาไม่คุยเขาบอกเขาไม่คุยเรื่อง อ่า เรื่องเขตแดน สักสามสี่ที่เนี่ยที่ที่จะคุยกันเขาไม่คุยเลยเขาบอกเขาไม่เอาอันนี้เข้าที่ประชุมด้วย อ้าวไม่เอาอันนี้เข้าที่ประชุมแล้วคุยจะคุยเรื่องอะไรวะเนี่ย เออไม่เอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมแล้วคุณจะคุยเรื่องอะไรถามหน่อย อ่าเห็นไหม แล้วกลัวอย่างเดียวกลัวเราจะไปยอม ไปยอมเซ็น เขานะครับ เพราะไอ้คนที่เซ็นเนี่ยมันอาจมันก็หนีไปได้ถูกไหมล่ะ แต่ผลกระทบมันอยู่กับประเทศไทยนี่คือประเด็นนะ เออ เพราะว่ามันกุมความลับไปเยอะ มันบอกว่ามันก็ขู่ไว้ได้เห็นไหมล่ะ เออถ้ามีปัญหามากนะกูยึดเลยนะเว้ยยึดเงินเลยนะเว้ยมันพูดอย่างนี้เลยยึดเงินนะเออมันยึดเงินนะเออ เงินอยู่ที่มันเยอะแยะ แล้วพูดง่ายๆว่าถ้ามันมีปัญหากับชาวโลกมากนักนะ มันเบี้ยวหนี้เลยโอ้โหเป็นไงมันออกคำสั่งนี้ออกมานี่โอ้โหทุกคนสยองขนหัวลุกเลยนะมันจะไม่ใช้หนี้เลย <laughs> เออนะมันเป็นหนี้เขาทุกประเทศเนี่ยมันหนี้เขาทั้งนั้นเลยมันมีแต่หนี้แล้วไทยเนี่ยเราคิดดูสิถ้าจะให้มันยืมเงินอีกก็ชีวิตนี้แหละบอกตรงนะครับ เออปัญหาเข้าและงานเข้าแน่นอน จะให้มันยืมไปไง คือศักยภาพมันมันไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมศักยภาพมันไม่มีที่จะมาใช้หนี้มันเป็นหนี้ทั่วโลกอ่ะ เออแล้วถ้าเกิดมันมีปัญหามากนะมันบอกมันปิดประเทศเลยมันไม่ใช้หนี้ใครเลยโอ้โหเป็นไงมันพูดแบบนี้แสบไหมแสบสิ แม่งโคตรแสบเลยถ้าพูดแบบนี้ เออ มันจะไม่ใช้หนี้เลยมันจะปิดประเทศเลยเก็บตัวเลยเป็นคอมมิวนิสต์เลยนะ <laughs> เออเราคิดดูสิ เราจะปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแล้วให้มันอดอยากใช่ไหมเออเอาเลย บีบเลย ทำนะมันทำให้มันจริงๆจังๆเถอะนะครับถ้าไปหน่อมแหนมกับมันน่ะถ้าไปจะอยากจะคุยกับมันอยากจะไปเจรจากับมันนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ เออมันไม่ใช่แนวทางของมันอยู่แล้วมันไม่เอากับเราอยู่แล้ว เห็นไหมล่ะ คือมันได้เปรียบไทยตอนตอนไหนรู้เปล่าได้เปรียบไทยก็คือว่ามันกุมความลับของระดับผู้ใหญ่เอาไว้ไง ผู้ใหญ่ก็ไม่กล้าพูดอะไรเห็นไหมเงียบกริบ อืม ใช่มันโดนฟั่มบาทอยู่แล้วทุกที่เขาฟั่มบาทมันไปหมดแล้ว เออ แล้วเราเนี่ยเราจะทำอะไรอ่ะถามหน่อยนะ อ่าทุกทั่วประเทศเนี่ยหลายประเทศเนี่ยเขาฟั่มบาทมัน เออ ก็เขาพ่อลูกกันใช่ไหม <laughs> ใช่ เขาเป็นพ่อลูกกันมันจะทำยังไงได้อะ เออของมันเนี่ยสังเกตดูไหมคุณมนตรี พ่อลูกมันเนี่ย เออพ่อพูด ลูกก็ต่อเลยเห็นไหม เออต่อเป็นปีเป็นคุยเลยชัดเจนไหม พ่อพูดปุ๊บลูกต่อเลยลูก ต่อได้เลย เป็นคือเขาเรียกว่าแนวทางเดียวกันเออเห็นไหมแนวทางเดียวกันเขาคิดเป็นแนวทางเดียวกันของเรานี่โอ้โหแต่ละคนก็ไปคนละแนวคนละทางกัน คือขนาดในไทยเนี่ยของเราเนี่ยมันยังไม่เข้ากันเลยคุยกันยังไม่ได้ขนาดอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยยังคุยไม่เหมือนกันเลย แล้วนับภาษาอะไร เอฟ ซี เออมันจะไปความสามัคคีในไทยมันยังแย่เลย เออ ใช่ไทยคิดอย่างนั้นคิดแบบคิดดีคิดบวกอ่ะคิดดีกับมันตลอด ไม่อยากจะทำร้ายประชาชนเดี๋ยวประชาชนเขาจะเดือดร้อนนู่นนั่นถามหน่อยว่ามันเนี่ยมันคิดถึงประชาชนมันไหมไม่มี <laughs> มันไม่ได้มองเลยตรงนั้นอ่ะ เออ ประเทศมันขอทานจนพูดง่ายๆว่ามันขอทานในประเทศไม่ได้มันก็มาขอทานในไทยเออถ้า ถ้าพูดแบบนี้ มันเสียหายนะ เอฟ ซี นะ ใช่เขาก็เป็นลูกบุตรบุตรธรรมกันนั่นแหละนะมันถึงเป็นอย่างนี้ไง เรานี่จะบ้าตาย <laughs> เป็นบุตรบุญธรรมกันแล้วมีกับปัญหากันแบบนี้มันจะเคลียร์กันได้ไหมมันก็เคลียร์กันไม่ได้ก็เกรงใจกันไปเกรงใจกันมาถูกไหม เนี่ยนะคือประเด็น คนเราถ้ามันมีความสัมพันธ์กันนะระดับประเทศต่อระดับประเทศเนี่ย คุณน่ะไม่ได้เสียหายอะไรคุณก็พยายามรักษาน้ำใจกันถูกไหมล่ะแต่ประเทศมันเสียหายไง เออมันไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนตัวอันนี้มันเป็นระดับประเทศมันเสียหายคุณจะไปเสียหายอะไรคุณก็ดีกันกินข้าวด้วยกัน happy ending กันมันไม่มีปัญหาไง เพราะอะไรก็ความสัมพันธ์นะจะทำอะไรรุนแรงไปก็เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะมีปัญหาเดี๋ยวลูกก็จะมีประเด็นนู่นนี่นั่น ก็ข่มขู่ไปขู่กันมาก็แค่นั้น เออถามว่าใครเสียหายก็ประเทศชาติเสียหาย เนี่ยคือประเด็นแบบนี้นะ เอฟ ซี อืม ชัดเจนไหม แอดบอกแล้วนะครับนะเอออย่าไปมีความสัมพันธ์ระดับประเทศเนี่ยความสัมพันธ์มันก็ต้องเกรงใจกันนี่มันถามว่ามันเกรงใจมันมีความสำคัญประเทศภาษาอะไรไม่มีความเกรงใจกันเลย เออ ขุดมาแบ่งกันใช่ไหมเราจะไปแบ่งได้ยังไงมันไม่ใช่ของมันเราจะไปแบ่งได้ยังไงอ่ะฮะอย่าบอกนะว่าจะเป็นอาณาเขตซับซ้อนมันไม่ซับซ้อนนะครับในที่ทะเลเนี่ยครับว่าซับซ้อนมันไม่มี มันต้องลากมาจากเขามันลากมาจากพื้นดิน เออเขามีบอกอาณาเขตเขาก็ฟ้องชัดเจนอยู่แล้วมันไม่มีกรรมสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ถูกไหมเกาะกงนะเราจะยึดมันมันกลับคืนมาเลยนะเกาะกงของเราทั้งนั้นนะคนไทยยังอยู่กันเพียบเลยมันไม่เห็นพูดอะไรเรื่องเกาะกงอ่ะเกาะกงมันของเรานะ เราคืนหมดแหละ เออเขาพระวิหารก็เอาคืนมา เออศาลโลกเขาตัดสินให้ตัวตัว ไอ้ตัวไอ้ปราสาทเนี่ยให้ละให้ของเขาแต่ตัวพื้นดินเนี่ยให้เรา แต่ปัจจุบันเนี่ยมันทำเป็นยึดเป็นของมันหมดแล้ว เออแล้วเขมรเนี่ยมันเข้ามาปลูกบ้านอยู่ในเขตไทยเนี่ยเป็นร้อยๆหลัง ไทยไม่เห็นทำอะไรเลย ถ้า พูดง่ายๆอ่ะนักการเมืองนะหรือข้าราชการถ้ายังหน่อมแนมถ้ายังทำอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะขยุบคืบคานเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ เออไม่เข้มงวดเนี่ย ปล่อยให้มันลุกล้ำเข้ามา มันต้องยิงนะเอาพูดสั้นๆมันต้องยิง เข้ามาก็ไม่ต้องคุยไม่คุยอะไรเลยก็คือยิงเลย แค่นั้นเอง ตอนนี้นะเอาลวดหนามไปกั้น มันไม่อยู่แล้วแค่ลวดหนาม เอฟ ซี มันก็แค่ ดึงเวลาให้ไปได้นิดๆหน่อยๆนะยื้อเวลาหน่อยแค่นั้นเอง แต่มันก็มุดเข้ามาได้มันก็ตัดลวดหนามทิ้งซะมึงไม่เห็นเออมึงเผลอกูก็ตัดลวดหนามกูก็รอดเข้าไปได้อย่างเดียว นะรอดได้ มึงเผลอกูก็รอด พูดง่ายๆนะเราต้องปักปันเขตแดนแล้วก็สร้างกำแพงแม่งเลย ค่อยๆสร้างไปทีละนิดทีละหน่อยอ่ะ สร้างไปเรื่อยๆมันจะกี่โลก็สร้างไป เออเมืองจีนยังสร้างได้เลย สร้างไปวันละหน่อยนะถนนเรายังสร้างได้นะภาษาอะไรกำแพงเราจะสร้างไม่ได้ เออ มันจะได้ตัดปัญหานะครับ บุกเข้ามาก็ยิงแค่นั้นเองนะครับสั้นๆเลยถ้าอย่างนั้นมันไม่จบ มันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย กี่ปีกี่ปีนะกี่สิบปีก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะเข้ามาก็มีปัญหาแล้วก็มาปลูกบ้านอยู่ฝั่งไทยนู่นนี่นั่น เออ เห็นไหมชัดเจนไหม นี่แหละนิสัยมันไงสันดานมัน <laughs> แม่งโคตรสันดานเลยจริงๆนะเออ มันมันอ่ะมันไม่สนใจเราเลยว่าเราจะทำอะไรเนี่ยนะครับมันไม่เคยสนใจเราอยู่แล้วนะครับเออ ใช่มันต้องทำอย่างนั้นน่ะ คนเราเนี่ยไปกลัวอุ้ยเดี๋ยวเขาจะได้รับผลกระทบมันพูดเนี่ยมันพูดเผื่อใครบ้างเนี่ยถามหน่อยอ่ะ ฝ่ายไทยเนี่ยไม่ค่อยได้รับผลกระทบหรอก เอฟ ซี แอดบอกได้เลยเขาอยู่กันได้ ชาวบ้านเขาก็อยู่กันได้แค่เราป้องกัน อ่าป้องกันเขาไม่ให้เขาได้รับอันตรายเนี่ยนะเขาอยู่กันได้ ถามหน่อยนะครับ เออเรามี เครื่องอำนวยความสะดวกนะครับเราเยียวยาเขาได้อยู่แล้วของไทยเนี่ยไม่มีปัญหาอย่าไปพูดถึงคนเขมรนะครับ เออถ้าคิดว่าจะกดดันเขมรนะให้เขมรนะไปกดดันผู้นำมัน เออ ให้เขมรนะไปกดดันผู้ไปกดดันผู้นำมันซะ กดดันมันเลยเพราะว่ามันเป็นคนก่อเรื่อง มันเป็นต้นเหตุ เออถ้ามันไม่ใช่ต้นเหตุมันจะเป็นอย่างนี้ไหมถามหน่อยนะครับมันไม่ได้เป็นแบบนี้ แย่บอกตรงว่าแย่มากเอาพูดง่ายๆนะฮะ <laughs> สวัสดีและช่างบอยนะครับผมเห็นไหม เออทำอะไรล่ะ แหม ลำบากแล้วล่ะ เอฟ ซี นะบอกได้เลยนะลำบาก เอ่อทำอะไรก็ ก็คอยระหวาดระแวงกันอยู่อย่างเงี้ยไม่จบเป็นนะ แล้วมันบอกว่ามันไม่กลัวไทยอยู่แล้วมันบอกว่ามันจะ ศาลโลกตอนนี้นะบอกได้เลยนะ ฝรั่งเศสเขาก็ไม่เอากับมันแล้ว เออเขาก็ไม่เอากับมันแล้ว มันจะเชื่อใครเราจะเราไปสนใจเขาเราต้องมองในโลกกว้างด้วย อืม ใช่ เชื่อแม่ทัพคนเดียวใช่ไหม ต่อไปเนี่ย เอฟ ซี นะบอกได้เลยว่าต่อไปอ่ะ เออ เราไม่ต้องไปสนใจใครแล้วสนใจ อ่าทหารอย่างเดียวนะครับไม่สนใจคนอื่นนะเออว่ากันอย่างนั้น ใช่ มันมันก็ต้องอย่างนั้นแหละนะครับมันไม่มีปัญหาของไทยเนี่ยเราบอกได้เลยไม่มีปัญหาแน่นอนเออคนไทยเราเรา support ได้เราดูแลเองได้ ใช่อืม ใช่จีนก็ไม่เอาเทหมดแล้ว เขาไม่อยากยุ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวมันมีจะมามีปัญหากับไทยเขาก็ไม่อยากยุ่ง ศักยภาพมันก็ต่างกันด้วยไง ถูกไหม เออเราจะไปเข้าข้างเขมรได้ยังไงในเมื่อเขมรเขาเป็นแบบนั้น เออเขมรมันคบได้ที่ไหนมันคบกับใครไม่ได้หรอกมันหักหลังเขาทั้งนั้นแหละ เออ เวียดนามก็ไม่เอาเขาก็ไม่เอาด้วย เออประเทศใกล้เคียงเขาก็ไม่เอา แล้วจะมีใครไปร่วมด้วยล่ะถามหน่อยนะเออมันหักหลังเขาทั้งนั้น แล้วเอาหลักฐานเนี่ยไปให้มันเขาดูเนี่ยเอาหลักฐานแผนที่เอาอะไรต่างๆไปให้เขาดูเนี่ยเขาก็ต้องเชื่อใจเราอยู่แล้วเพราะอะไรก็มันมีหลักฐานตั้งแต่เก่าอยู่แล้ว เออ